ปังพอไหมเข้าตรงๆ ยี่สิบหก งวดติด ชุดเด็ดวัดใหม่ สี่หมื่น และตามั่งคนสมหวัง ยี่สิบเอ็ด งวด งวดนี้ดวงดีหนักมีโชค หก แสน งวดหน้าจับตามาอีกแน่ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆมีโชคกันบ้างไหม ว่าไปแล้วก็เสียดายชุดของป้าแดงจริงๆ เพราะลอตเตอรี่ที่ป้าแดงเลือกให้มีเลขท้าย หนึ่งเจ็ด แต่ดันไปออก สองแปด ขยับขึ้นทั้งหน้าและหลังตัวละหนึ่งแต้มเลย ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน แต่ไม่ใช่สำหรับชุดนี้แนวทางนี้ เพราะป้าปะเน้นย้ำมาตลอดว่าใครจับคู่ถูกเลือกคู่ได้ปังแน่นอนนั่นก็คือชุดเด็ดหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทองณวัดใหม่สี่หมื่น เพราะในงวดนี้ชุดเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ก็มีคู่ ห้าแปดแปดห้า เกาะกลุ่มกันสุดสวย เอาเป็นว่าถ้ามีเลขสองอีกตัวก็เข้า สองห้าแปด เต็มๆ สำหรับชุดของหลวงปู่สุดถึงแม้งวดนี้ชุดบนล่างจะหลุดไป แต่ชุดเลขหน้าสามตัวก็มาครบทั้ง เจ็ดสี่ศูนย์ และ เจ็ดสามเก้า ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เลขเยอะหน่อยแต่สายอ่างน้ำมนต์ไม่เป็นรองใครจริงๆนี่ถือเป็นงวดที่ ยี่สิบหก ติดแล้ว งวดหน้าใครชอบชุดอ่างน้ำมนต์ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ต่อเนื่องอีกชุดอีกแนวทางที่ใครติดตามป้าปะมาตลอดก็คงคุ้นชื่อคุ้นหูกันเป็นอย่างดี เกี่ยวกับความแม่นและความปังของตามั่งคนสุดเฮง เพราะนี่ถือเป็นงวดที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ตามีโชคจาก ยี่สิบเจ็ด งวดล่าสุด โดยเฉพาะ หก งวดก่อนหน้านี้ตามีโชคไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาท โดยงวดที่แล้ว สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ ตาก็ถูก หกหนึ่ง นับแสนบาทพอได้ทุนคืน และมาในวันนี้งวดนี้จากชุดเน้นที่ตาฟันธงให้ ชุดบน สอง สาม สี่ ห้า น่าจะมาหนึ่งตัว ดังนั้นชุดสามตัวบนเน้นๆ ห้าสองเก้า ห้าห้าเก้า ชุดสองตัวบนจัดไปเน้นๆ สองเก้า ห้าเก้า กัน ห้าห้า ส่วนเลขตัวเดียวที่ตาแม่นไม่เป็นรองใครงวดนี้ใครชอบจัด สองกับห้าพอ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ ตาเน้นสุดๆ ห้าสองเก้า แต่เลขออก สองห้าแปด หลุดไปแค่แต้มเดียวจริงๆ เอาเป็นว่าถ้างวดนี้ออก สองห้าเก้า ตาคงรับทรัพย์เต็มๆค่ะ เพราะตาซื้อตัวนี้เป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่สำหรับชุดเลขตัวเดียวที่ตาเน้น สองกับห้า ก็เข้าเต็มๆทั้งสองตัวเลย ส่งผลให้งวดนี้ตารับทรัพย์จากเลขตัวเดียวรวม หกแสน บาทค่ะ แหมไม่ธรรมดาจริงๆ ยังไงเพื่อนๆก็ลองย้อนดูผลงานในงวดก่อนๆของตามั่งกันได้นะคะ ชุดเลขตัวเดียวตาไม่เป็นรองใครจริงๆส่วนชุดสามตัวบนถึงแม้จะหลุดไปบ้าง แต่ส่วนมากก็ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวที่เข้า งวดหน้าจับตาตามั่งจัดเต็มอีกแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่งรวมทั้งพระอาจารย์และทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขอกราบเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญกับทางวัดใหม่สี่หมื่นเพื่อสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่าอายุร่วม เก้าสิบสาม ปี ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีจิตศรัทธาก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าป๊าได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ